بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับนักเรียนทุกคน อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะเรียนรู้กันถึงเรื่อง รู่ก่นอิสลาม รู่ก่นอิสลามนั้นมีอยู่ห้าประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งจะต้องกล่าวปฏิญาณตน เป็นภาษาอาหรับว่า อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ซึ่งมีใจความว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ข้าพเจ้าจะกราบไหว้ เว้นแต่อัลลอฮ์ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ นี่คือประการที่หนึ่ง ในรุกนอิสลามใครได้กล่าวสองประโยคนี้ ก็คือเขาได้รับนับถือศาสนาอิสลามแล้ว เรียกว่ามุสลิมผู้ชายก็จะเรียกว่ามุสลิมผู้หญิงก็จะเรียกว่ามุสลิมะ ในประการที่หนึ่งจะต้องกล่าวปฏิญาณตนยอมรับว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ ประการที่สอง จะต้องดำรงละหมาดห้าเวลาทุกวัน เมื่อมีอายุถึงกำหนดกเก้าขวบผ่านร่วมประเวณี ขอเก้าขวบมีประจำเดือนหรือว่าขออายุครบสิบห้าปี เมื่ออายุครบสิบห้าปีเนี่ย จำเป็นเลยจะต้องเข้าเกณฑ์บาลิกแน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีประจำเดือนก่อนสิบห้าปี อาจจะสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่าจะต้อง ละหมาดแล้วเข้าเกณฑ์บาลิกแล้วจะต้องดำรงละหมาดห้าเวลา ใครไม่ละหมาดนี่ถือว่าเกิดโทษแล้ว นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงกำหนด ให้คนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยจะต้องละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนั้นมีห้าเวลา ส่วนจะมีเวลาใดบ้างเดี๋ยวเราคอยเรียนรู้กัน นะครับข้อที่สองคือจะต้องดำรงละหมาดห้าเวลาทุกวันเป็นประจำเลยเว้นไม่ได้นะครับนอกเสียจากว่า สุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิง ที่มีประจำเดือนเท่านั้นที่ไม่ต้องละหมาดในขณะที่มีประจำเดือน สาม จะต้องจ่ายซะกาตเมื่อมีทรัพย์สินถึงจำนวน และครบรอบปี ครบจำนวน ที่ศาสนาได้กำหนดว่ามีเท่าไหร่ จะต้องออกเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าต้องครบรอบปีโดยที่ไม่ได้ใช้ทรัพย์สินอันนี้นะครับ ซะกาตอันนี้ ต้องจ่ายซะกาตเมื่อมีทรัพย์สินถึงจำนวน และก็ครบรอบปี ส่วนจำนวนเท่าไร ในแต่ละประเภทของซะกาตนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่ามี อะไรบ้างในครั้งต่อๆไปนะครับ ต่อมาข้อที่สี่ ต้องถือศีลอด ทุกวันตลอดเดือนรอมฎอน ในปีหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการถือศีลอดตลอดเดือนรอมฎอน ก็คือละเว้นสิ่งข้อห้ามในเวลากลางวัน ตั้งแต่แสงอรุณขึ้นจนกระทั่งตะวันลับขอบฟ้า ปีหนึ่งก็จะมีเดือนหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าเดือนบวช ภาษาบ้านๆเราเรียกว่าเดือนบวช แต่ความจริงเขาเรียกเดือนเดือนรอมฎอน ภาษาอาหรับเดือนรอมฎอน เดือนที่เราต้องถือศีลอดกัน นะครับ ปีหนึ่งก็หนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆ เราในระดับชั้นป หนึ่งเนี่ยเราอาจจะ ไม่ไหวเอาครึ่งวันก่อน เอาครึ่งวันก่อนก็ได้นะครับ เอาแค่ไหวก่อน แต่ให้เราเรียนรู้ว่าเรานั้นจะต้องถือศีลอดตลอดเดือนรอมฎอน เป็นรุกนอิสลามอีกข้อหนึ่ง ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยจะต้องไปทำฮัจญ์หนึ่งครั้ง ในชั่วชีวิต หากว่าสามารถเดินทางทั้งไปและกลับได้ โดยไม่เดือดร้อน เรามีกำลังมีทรัพย์สินพอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการไปทำฮัจญ์ ร่างกายก็แข็งแรง ทุกอย่างครบหมดจำเป็นวาญิบไม่ไปไม่ได้เกิดโทษ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีทรัพย์สินจริง แต่ร่างกายเราไม่สมบูรณ์ หรือว่าระยะทางที่จะเดินทางไปทำฮัจญ์นั้น มันอันตรายมันมีสงคราม ก็ยังไม่ต้องไป นะฮัจญ์เนี่ยไปที่มีความสามารถทั้งไปและกลับได้ โดยไม่เดือดร้อน ตัวเองก็ไม่เดือดร้อน ครอบครัวก็ไม่เดือดร้อน นั่นจำเป็นจะต้องไป ถ้าเกิดว่ายังไม่ครบ หมายความว่ามีเงินแต่ว่าร่างกายไม่ไหว หรือว่าร่างกายแข็งแรงแต่เงินยังไม่มี อันนี้ก็ยังไม่ต้องวาญิบนะครับ นี่เราให้เราเรียนรู้ว่ารุกนอิสลามนั้นน่ะมีอยู่ห้าประการ คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยหนึ่งก็คือปฏิญาณตนโดยกล่าวว่า อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองจะต้องดำรงละหมาดห้าเวลาเป็นประจำทุกวัน ทุกวันเลยนะห้าประจำห้าเวลาเนี่ย ข้อที่สามจะต้องจ่ายซะกาตเมื่อมีทรัพย์สินถึงจำนวนและครบรอบปี ถ้ายังไม่ครบรอบปี เอาไปใช้ก่อนก็ยังไม่ต้องจ่ายนะครับนั่นคือเป็นการช่วยสังคมนะประการที่สามประการที่สี่จะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ทุกวันเลยเดือนรอมฎอน ส่วนกฎเกณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นจ่ายซะกาตไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดนั้นเดี๋ยวเราค่อยเรียนในชั้นต่อๆไปนะครับค่อยเรียนชั้นต่อๆไปและประการสุดท้ายประการที่ห้า จะต้องไปทำฮัจญีหนึ่งครั้ง นะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเมืองมักกะฮ์ นะ เราก็จะไปทำกันถ้ามีความสามารถทั้งไปและกลับโดยไม่เดือดร้อน ส่วนวิธีการทำตุกลต่างๆนั้นเดี๋ยวก็เราก็เรียนรู้กันเราจะเรียนไปเรื่อยๆตามลำดับชั้นแต่ชั้นป หนึ่งเราเนี่ยให้รู้ก่อนว่ารุกนอิสลามมีห้าประการนะ หนึ่งทวนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งจะต้องปฏิญาณตนปฏิญาณตนกล่าวว่าไงอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองจะต้องดำรงละหมาดห้าเวลาเป็นประจำทุกวัน นะครับเมื่อมีอายุถึงกำหนดเข้าเกณฑ์บาเล็กแล้วเก้าขวบร่วมประเวณี หรือว่าอายุครบสิบห้าปีนะไม่มีคืออายุครบสิบห้าปีเนี่ยจะมีประจำเดือนหรือไม่มีประจำเดือนก็เข้าละ แต่ถ้าเกิดว่ามีประจำเดือนก่อนก็เข้าก่อนต้องละหมาดละ นะครับส่วนผู้ชายนั้นก็คือเมื่อ มี อายุครบสิบห้าปีแน่นอนต้องละหมาดครบแล้ว นะครับแต่พวกเราเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสิบเอ็ดป ห้าเนี่ยเราก็เข้ากันไม่ได้กันละ นะผู้ชายเนี่ยก็ต้องเข้าละ รู้จักว่าเรามีความชอบเพศตรงข้ามนะอะไรเนี่ยนี่คือเข้าเกณฑ์บาเล็กแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันในชั้นต่อไปนะครับ ส่วน ต่อมาต้องจ่ายซะกาต เมื่อมีทรัพย์สินถึงจำนวนและครบรอบปีที่ว่าไปแล้วนี่นะข้อที่สี่จะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนตลอดเดือนรอมฎอนทุกวันตลอดเดือนรอมฎอนเลยและข้อที่ห้าจะต้องไปทำฮัจญีหนึ่งครั้งในชั่วชีวิต ในครั้งที่สองครั้งที่สามก็เป็นสุนัตแล้วนะครับก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะค่อยๆไปเราพอปหนึ่งและสำคัญที่สุดครับเรานั้นเป็นมุสลิมแล้วเราก็จะต้องทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ เช่นยกตัวอย่างเช่นการละหมาดห้าเวลาอันนี้ประจำเตือนกันทุกวันนะครับว่าทุกครั้งเราจะต้อง ไปละหมาดเมื่อได้เวลา นะครับได้เวลาปุ๊บเราก็ไปละหมาดละหมาดไม่ไหวละหมาดไม่เป็นด้วยละหมาดไม่ถนัดก็ชวนคนในบ้าน ชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนโต๊ะชวนกีละหมาดพร้อมๆกันเราจะได้เข้าสวรรค์พร้อมๆกันสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์